สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกุ้งสุธิราชในรายการอึ้งทึ่งเสียวครับ อย่าลืมนะคุณผู้ชมครับวันนี้ใครๆก็ดูช่อง8ครับ และวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับมาพบกับผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งเขาได้รับมรดกตกทอดมาจากคุณแม่ของเขาครับและมรดกที่ว่านี้นะครับมีความแปลกน่าสนใจจนทำให้ผู้คนหลากหลายสถานที่นะครับมาเพื่อมาชมมรดกของเธอครับและมรดกที่ว่านี้นะครับไม่ใช่สิ่งของครับแต่เป็นสิ่งมีชีวิต วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันครับว่ามรดกของเขาคืออะไรครับไปครับ
ฮะอะไรกันนะครับพี่กุ้งมรดกที่มีชีวิตมันคืออะไรกันหน้าตารูปร่างมันจะเป็นยังไงโอ้โอ้โอ้อยากรู้แล้วไปดูกันต่อเลยครับ
ครับและตอนนี้เราอยู่กับพี่ประหยัดครับสวัสดีครับพี่ประหยัดครับ พี่ประหยัดครับที่บอกว่ามีมรดกตกทอดจากคุณแม่นี้ คืออะไรครับพี่
คืองูหลามทองค่ะ
ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
เป็นงูหลามทอง
ใช่ค่ะ
มีกี่ตัวครับพี่
ทั้งหมด8ตัวค่ะ
8 ตัว
ค่ะ
อันนี้เป็นมรดกมาตั้งแต่คุณแม่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แม่เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ตอนไหนครับ
แม่เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ปี34
ปี34
แล้วพี่ เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพกลับมาเลี้ยงเมื่อปี42
ปี42
ก็เหลืออยู่ก็เอาเลยมาเพาะพันธุ์
อ๋อพี่มาเพาะพันธุ์เองด้วย
เอง
งู8 ตัวนี้ก็คือเป็นส
สีทองค่ะไม่ใช่เผือกนะ
ีทองหมดเลย อ๋อเป็นสีทอง
มันเป็นทอง ค่ะ
โหมีตั้ง8 ตัวตัวใหญ่ๆงั้นเลยครับ
ตัวใหญ่หมดเลยปีเดียว
พี่ประหยัดครับและความพิเศษที่ทำให้คนเขามาดูกันที่เนี่ยคืออะไรครับพี่
คือมันสีทองอะค่ะ
สีทอง หาดูยาก
มันหาดูยาก
ครับผม
ค่ะ
เลี้ยงไว้แบบนี้ดูแลรักษายังไงบ้างครับ
ก็ง่ายๆค่ะมันกินเดือนละ ครั้งหนึ่ง2ครั้งเดือนหนึ่งละ2ครั้ง
อ่าฮะ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองแล้วเวลาเลี้ยงดูต้องคลุกคลีใกล้ชิดมันขนาดไหน
ใกล้ชิด
ใกล้ชิดมากเลย
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูครับคุณผู้ชมครับว่าวิธีการเลี้ยงดูของพี่ประหยัดนั้นจะเป็นยังไงครับ
ที่แท้มรดกที่มีชีวิตนั้นมันก็คืองูนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นมรดกที่แปลกจริงๆมิหนำซ้ำยังเป็นมรดกที่เพิ่มจำนวนได้อีกด้วยแหละครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าพี่เขาจะมีวิธีการดูแลมรดกของพี่เขากันยังไงกัน
พี่ประหยัดครับ วิธีการแรก ที่ต้องดูแลมันคือทำอะไรครับ
ก็อาบน้ำ
อาบน้ำ
ค่ะร้อนๆอ่ะคืออาบคือให้เขาสบายตัว
อาบทั้งหมดเลยใช่ไหมครับปกติ
อาบทั้งหมดเลย
เราจะอาบตัวไหนก่อน
ถ้าช่วงเนี้ยจะไม่อาบเท่าทุกตัวหรอกเพราะว่าเอาตัวเล็กๆมาอาบ เพราะหนักมากเลย
หนักมาก
ใช่
ไปดูเลยครับเอาตัวไหนดีพี่เลือกเลยครับ
ค่ะ เอานำโชค
นำโชคมีชื่อด้วย ตัวนี้ไหม
ใช่
นำโชค โอ้ยนี่ก็ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยดุไหม
ไม่ดุ
แน่นะ มันหิวอยู่เปล่า
ไม่หิว
ไม่ใช่มัฟนะ
พวกอาบน้ำลูก
โอ้โห
ลอกคราบเมื่อวาน
เพิ่งลอกคราบด้วย
ใช่
แสดงว่าตัวมันใหญ่ขึ้น โอ้โห
กุ้งยกหาง กุ้งยกหาง
ต้องช่วยยกด้วยว้าย
น้องยกหางดิ
เอ้ย
ยกหางงู
โอ้ย
โอ้โหปวดหลัง
โอ้โห ตัวใหญ่แล้วทำไง
อ้าว เอาหางลง
ยังไงนะเฮ้ย มันพัน โอ้ยตะคริวกิน เดี๋ยวยังไง
เอาใส่กระมัง
เอาใส่เลย โอ้ โอ้ย
ช่วยกันทีเนี้ยอ้าว
ตะคริวกินเลย
อาบน้ำ
โอ้
ก็อาบน้ำนะ
ย
โอ้โห
อาบน้ำนี่ก็คือ มี
มีแป้งทาแล้ว
ใส่อันนี้ใส่ผงอะไรเนี่ยผงซักฟอกเหรอหรือไง
สบู่ค่ะ
ใช้สบู่
สบู่อาบน้ำของสุนัขนี่แน่
อ๋อไออย่างที่อาบน้ำหมาเนี่ยนะ
ใช่
เอามาอาบเขา
ใช่ สบู่อาบน้ำงูไม่มีหรอกมั้ง
อาบเพื่ออะไรครับพี่
เพื่อให้เขามันร้อนไงเขาจะให้นอนสบายสบายใช่
อ๋ออาบให้มันสบายตัว
นะเมื่อก่อนนี้
อุ้ยยาว
แค่โตก็พอแล้วนะนี่โล้นโตแล้วเนี่ย
ล้นโต๊ะ
มันยาว
อายุประมาณเท่าไหร่แล้วตัวนี้
3 ปีครึ่งทุกตัวเลย
3 ปีครึ่ง
พฤษภานี้4 ปี
โอ้โห3 ตัว 3 ปีนี่ยังใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ช่วงเอาหัวลงเลยเหรอ
บอกเลยนะครับว่าทางทีมงานไม่ได้เตรียมกับพี่กุ้งเลยนะครับแล้วจู่ๆพี่เขาก็ให้พี่กุ้งช่วยยกงูเล่นพี่กุ้งถึงกับตกใจเลยทีเดียวเชียวต้องยอมรับในความใจถึงของพี่กุ้งเลยนะครับเนี่ยและดูวิธีการอาบน้ำของพี่เขาสิครับคุณผู้ชมโอ้โห เหมือนอาบน้ำกับลูกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับและก็ไม่ได้แค่อาบน้ำอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมหลังจากอาบเสร็จพี่เขาก็ยังเช็ดตัวปะแป้งให้อีกด้วยแหละครับเขาบอกว่าจะได้ตัวหอมๆแล้วพี่เขาบอกว่ายังไม่เสร็จเหลืออีกหนึ่งอย่างที่จะต้องทำเขาจะทำอะไรไปดูกันต่อเลยครับ
ครับคุณผู้ชมหลังจากเมื่อสักครู่นี้เรามีการอาบน้ำเช็ดตัวปะแป้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปทำอะไรครับพี่ประหยัดครับ
ให้อาหารนะคะ
ให้อาหาร อาหารที่จะให้นี่คืออะไรครับ
คือน่องไก่
น่องไก่
น่องสะโพกใหญ่
สด
สดค่ะ
กินเยอะไหม
ถ้ากินจริงๆเลย2 โลค่ะ
2 กิโลต่อครั้งเหรอครับ
2โล ต่อครั้ง
ต่อครั้ง
นับจากที่เราคาบ
ตอนนี้ ดูวิธีการให้อาหารก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เอาเลยครับ ให้ตัวนี้เลยนะ
ให้น้ำโชคน้ำโชคไปทางโน้น
นำโชค อุ้ยเอา
ไม่ถ้า
โยนให้อย่างนี้เลยเหรอครับ
เราจะไปป้วนเปี้ยนไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน
ไปป้อนกระปากไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้มันจะฉกไกล
พี่ประหยัดครับอย่างงูพวกนี้มันมีการเจ็บป่วยบ้างไหมครับ
ค่ะ ไม่ค่อยจะมีค่ะมันอึด
อึด
ใช่
แล้วเราเพาะพันธุ์มากี่รุ่นแล้วแบบนี้
หลายรุ่นแล้วตั้งแต่แม่อยู่ก็ประมาณ4รุ่นละ
4รุ่นแล้ว
ค่ะ4รุ่น
นั่นหมายความว่าต้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันใช่ไหมครับ
มีค่ะ
มีไหมอยู่ตรงไหน
มี อยู่ด้านนู้นนะคะ
อยู่ด้านนู้น
ค่ะ
ไปดูผมอยากเห็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มากว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้เราจะมาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อึ้งก็บอกว่า อยู่กรงนี้แน่ๆเลย
ค่ะ
อยู่ไหนครับพี่
นี่เนี่ยค่ะ
เฮ้ย ตัวนี้ครับ
เอา ใช่ค่ะ
มันตายแล้วครับ
ตายแล้วค่ะ
ตายมานานหรือยัง
ปี46รุ่นแรกเลย
รุ่นแรกเลย
คือแม่เขาค่ะ
ประวัติเราได้มายังไงตัวนี้ครับ
ชื่อสีทอง ได้มาจากตีนเขา
อ๋อได้มาจากธรรมชาติเลยตีนเขา
ธรรมชาติลงมาจากบ้านติดเขา
ครับได้มาก่อน
ได้มาก่อนตัวเดียวก่อน
เป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับที่ได้มาเนี่ย
เป็นเพศเมีย
เป็นเพศเมียแล้วยังไงเลี้ยงตัวนี้แล้วเป็นยังไงครับ
เลยตั้งชื่อให้เป็นสีทอง
ชื่อสีทอง
ใช่
ครับ
พอเลี้ยงแล้วก็โตมากแล้วแม่เขามาทำศาลตรงนี้
ทำที่ไว้ตรงนี้ให้
ใช่ แล้วอีกปี36พี่ชายไปหาหน่อไม้เจอ
เจอตัวไหน
ตัวนี้ค่ะ
เจออีกตัวหนึ่ง ตัวไหนครับ
ตัวนี้ค่ะ ชื่อสีนาค
ตัวนี้สีนาค
หัวไม่มีแล้ว
ตัวใหญ่มากเลยนะตัวเนี้ย
ตัวใหญ่
ครับ
ประมาณเกือบ3 เมตรอ่ะ แล้วมาอยู่ด้วยกัน
สีทองสีนาคครับ
ก็ผสมมีลูก
ออกไข่มาทิ้งกี่ฟอง
เยอะเหมือนกันเนี่ยดูในภาพเนี่ย36
30ประมาณ36 30กว่าฟอง
เสีย 6ใบเอง
เสียออกไป ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน กรงงูใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นกรงเก่า
กรงเก่าตั้งแต่พ่อแต่แม่เขาอยู่มีลูกมีเต้า
และตอนนี้ทำเป็น เห็นมีพวงมาลัยมีอะไรด้วยนี่หมายความว่าทำเป็นศาลเลยเหรอครับ
ค่ะ
และนี่ที่สังเกตเห็นนะครับมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้พี่เชื่อยังไงบ้างกับการที่เลี้ยงงูมาแบบนี้แล้วเอามาสตาร์ฟมาเหมือนเอามีพวงมาลัยมาบูชาอะไรเงี้ยครับ
มีคนเข้ามาเที่ยว
ครับ
ทีนี้ไอ้สีนาคตัวใหญ่นะมันก็เลื้อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
เลื้อยตามอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาคนนั้นอ่ะเขาบอกว่า เขาอยากได้ผ้าผวยนั่นน่ะหนูประหยัด ผ้าผวยก็คือว่า
อืม
ผ้าขนหนูห่มไหล่
อ่าฮะ
ก็ พ่อเรานี่นะพ่อก็เคยบอกว่าอยากได้ผ้าผวยผ้าขนหนู
อ๋อเหรอเหรอ
ว่างี้ ก็คิดว่าเป็นพ่อมั้ง พ่อเสียปี 33
อืม อ๋อมีคนมาทักแบบนั้น
ได้งูตัวนี้ใช่ได้สีนาคมาปี 36ก็คิดว่าเป็นพ่อเขา
ครับ รู้สึกคิดว่า
คิดว่าเป็นพ่อเลย
งูเนี่ย
พี่ก็เลยเอาพระมาซักบางตระกูลนะ
อ๋อมาทำ
ทำ
บางสกุลที่นี่เลย
ใช่แล้วพระก็ให้พระไป
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวของมรดกตกทอด ที่เป็นงูหลามทองครับ โดยพี่ประหยัดนี่นะครับได้รับมรดกมาจากคุณแม่ครับ แล้วก็มีการเลี้ยงดูเพาะขยายพันธุ์งูหลามทองให้มีจำนวนมากขึ้นครับและที่สำคัญ มันเป็นความเชื่อที่เขาเชื่อว่าคุณพ่อเกิดมาเป็นงูวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ประหยัดมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับพี่และวันนี้ผมขอการันตีเลยว่าเรื่องมรดกงูหลามทอง อึ้งทึ่งเสียวครับ